เรียนท่านสุทธินาค ธานนท์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ท่านประธานและคณะกรรมการการประเมินผล การพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement พี เอ ที่เคารพทุกท่าน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านกุงชัย มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้มาประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement พี เอ ของนายไพโรจน์ใจดี ผู้อำนวยการโรงเรียนในครั้งนี้ โดยโรงเรียนจะขอนำเสนอข้อมูลทั่วไปดังนี้ค่ะ นายไพโรจน์ใจดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุงชัย และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงบังโนนจานเสาเล้า วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ อันดับ คศสาม ปัจจุบันอายุ ห้าสิบ ปี มีอายุราชการ ยี่สิบเจ็ด ปี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุงชัย ดำรงตำแหน่งงานสายบริหารสถานศึกษา ตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ระยะเวลาเป็นผู้บริหารโรงเรียน สิบเก้า ปี ระยะเวลาในการปฏิบัติงานในโรงเรียนบ้านกุงชัย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมระยะเวลาทั้งสิ้น หก ปี หนึ่ง เดือน แปด วัน ในรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา มาปฏิบัติราชการ หนึ่งร้อยสาม วัน ไม่มีวันลากิจ ลาป่วย หนึ่ง ครั้ง ไปราชการประชุม หก วัน สรุปผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงการพัฒนางาน Performance Agreement พี เอ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงตามมาตรฐานตำแหน่ง ในรอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ได้ปฏิบัติงานตามภารกิจด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางด้านวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธนวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เต็มเวลาเป็นไปตามที่กคศกำหนดให้มีการปฏิบัติการสอน หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยการปฏิบัติการสอนร่วมกับคุณครูประจำชั้นในรายวิชาแนะแนว ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และกิจกรรมการสังเกตการสอน และสะท้อนผลการสอนร่วมกับคณะครู ในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน พี แอล ซี นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับคณะครู การอบรมบ่มนิสัยนักเรียน กิจกรรมหน้าเสาธง สวดมนต์ไหว้พระประจำวันศุกร์ กิจกรรมละ หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม มุ่งเน้นการพัฒนาสถานศึกษา โดยผ่านการเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนและท้องถิ่น มีการจัดทำแผนนิเทศภายใน และการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู ส่งเสริมสนับสนุนให้คุณครู มีการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินงาน ด้านงานวิชาการ ด้านงานบริหารงานบุคคล ด้านงานงบประมาณ และด้านงานบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายต้นสังกัด นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ และการดำเนินงานตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการนักเรียน การส่งเสริมพัฒนานักเรียน และการจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนได้มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษา ให้พัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ ตามที่หลักสูตรได้กำหนดไว้ สามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนได้จัดตั้งกลุ่มไลน์เครือข่ายครูและผู้ปกครองนักเรียนทุกระดับชั้น จำนวน สิบเอ็ด กลุ่ม เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน คณะครูและผู้ปกครองนักเรียนทุกระดับชั้น พร้อมให้ความช่วยเหลือดูแล และดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน และโรงเรียนมีเครือข่ายผู้นำหมู่บ้าน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียน เพื่อประสานงานและสนับสนุนที่ดีจากชุมชน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สาม ครั้ง โดยผู้นำหมู่บ้านทุกหมู่บ้านเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการสถานศึกษา มีเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนมีการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กิจกรรมและผลงานของโรงเรียน โดยผ่านเว็บไซต์โรงเรียนคือ ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงชัย ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และเผยแพร่ผลงานทางสื่อโซเชียลมีเดีย ไลน์ ทุกระดับชั้น และ เฟซบุ๊ก หลากหลายช่องทาง ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา และพัฒนาตนเอง และวิชาชีพเป็นประจำและต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ให้มีความรู้ความสามารถเหมาะสมกับตำแหน่งปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุคลากร มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอยู่สม่ำเสมอ สามารถนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา จัดการการเรียนรู้ และการช่วยเหลือดูแลนักเรียน จัดทำโมเดลนวัตกรรมการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน โดยใช้รูปแบบ คนดีศรีกรุงชัย และจัดทำโมเดลนวัตกรรมการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน โดยใช้รูปแบบ สี่ ซี โมเดล ได้แก่ Curriculum ยึดหลักสูตรแกนกลางเป็นหัวใจในการพัฒนา Clean พัฒนาภูมิทัศน์สถานศึกษาให้สะอาดงามตา เน้นความโปร่งใสในการบริหารงาน Cooperation ประสานงานร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา Clever เป้าหมายในการพัฒนาคือนักเรียนให้มีความรู้ความฉลาดตามศักยภาพ มีระเบียบวินัย มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โรงเรียนได้นำหลักควบคุมคุณภาพงานตามวงจรเดมมิง พี แอล ซี มาใช้ในการบริหารจัดการ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพนักเรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพนักเรียน ครู และสถานศึกษาคือ การริเริ่มพัฒนา การบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น ประเด็นท้าทายเรื่อง การจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ให้สามารถอ่านออกเขียนได้ คิดคำนวณได้ ลายมือสวย และนักเรียนระดับชั้นอื่นๆ ให้มีความรู้ความสามารถเหมาะสมกับระดับชั้น ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิ สิบเก้า หนึ่ง สภาพปัญหาของนักเรียน ครู และสถานศึกษา การจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนบ้านกุงชัยที่ผ่านมา มีการจัดการเรียนรู้ในสองรูปแบบ โดยรูปแบบหลัก คือ การจัดการเรียนการสอนภายในสถานศึกษา ออนไซต์ เมื่อปลอดจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และรูปแบบการเรียนการสอน On Hand คือการให้ใบความรู้ ใบงาน หนังสือเรียน แบบฝึกหัด ในสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาด หรือมีการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานศึกษาหรือในชุมชน โดยครูจะทำการรวบรวมใบความรู้ ใบงานของครูผู้สอนในแต่ละวิชา นำไปมอบให้กับตัวแทนนักเรียนในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน และมีการสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ในแต่ระดับชั้นเรียน ซึ่งในการดำเนินการดังกล่าว ยังพบอุปสรรคและปัญหาดังนี้ สภาพปัญหาของนักเรียน หนึ่ง ที่อยู่อาศัยห่างไกลจากชุมชน ทำให้ไม่สามารถมารับใบความรู้และใบงานได้ สอง ขาดอุปกรณ์ในการสื่อสาร สภาพปัญหาของครู หนึ่ง ไม่ได้รับใบงานแบบฝึกหัดกลับคืนมา สอง ไม่สามารถติดตามผลการเรียนรู้ของนักเรียนได้ สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล รูปแบบที่หนึ่ง ออนไซต์ การจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา หนึ่ง การวางแผน มีคำสั่งมอบหมายภาระงานสอนและงานพิเศษให้กับครูตรงตามวิชาเอก และความถนัดในสัดส่วนที่เหมาะสม ให้ครูเน้นการสอนด้วยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ คิดคำนวณได้ ลายมือสวย ตามกลวิธีที่ครูแต่ละท่านเลือกใช้ สอง ด้านการปฏิบัติ จัดทำตารางสอนที่เป็นมาตรฐานที่ครูทุกฝ่ายเห็นชอบ แจ้งแนวทางปฏิทินการวัดประเมินผลให้กับนักเรียนทราบ จัดหาสื่อใบงานเพิ่มเติม จัดบริบทภายในห้องเรียนและนอกห้องเรียนให้มีความเหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอน สาม การตรวจนิเทศติดตาม ผู้บริหารโรงเรียนดำเนินการนิเทศด้วยการเยี่ยมชั้นเรียน ให้กำลังใจ อำนวยความสะดวก และแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น จัดกระบวนการ พี แอล ซี ทั้งที่เป็นแบบทางการและไม่เป็นทางการ สี่ ปรับปรุงแก้ไข นำแนวทางที่ได้จากการจัดกระบวนการ พี แอล ซี ทั้งที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ ไปแก้ไขปรับปรุง พัฒนาเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ รูปแบบที่สอง On Hand การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ใบงาน ใบความรู้ เมื่อมีการพบการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานศึกษาหรือชุมชน โรงเรียนจะปรับการจัดการเรียนการสอน เป็นการให้ใบงาน และใบความรู้ให้แก่นักเรียน โดยกำหนดขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การสื่อสาร เป็นกระบวนการเริ่มต้นในการเตรียมการจัดทำใบงาน ใบความรู้ให้แก่นักเรียน โดยครูผู้สอนแต่ละวิชา จะต้องมีการเชื่อมโยงเนื้อหาแต่ละวิชาเข้าด้วยกัน เกิดเป็นการเรียนรู้แบบบูรณาการ และลดปัญหาจำนวนใบงานของนักเรียนลง สอง การวางแผน เป็นกระบวนการต่อเนื่องจากขั้นตอนที่หนึ่ง โดยครูนำเนื้อหาในวิชาที่ตนเองสอน มาสอดแทรกลงในเนื้อหาวิชาอื่นๆ โดยเป็นการทำงานร่วมกับครูผู้สอน วางแผนเนื้อหาที่จะเรียนรู้ต่อไปให้กับนักเรียน สาม การสร้างระบบสารสนเทศ เป็นกระบวนการเก็บรวบรวม และสร้างข้อมูลสารสนเทศของนักเรียน ครู และเนื้อหาวิชาต่างๆขึ้นมา สี่ การปฏิบัติ เป็นขั้นตอนในการนำสื่อการเรียนรู้ที่ได้ไปให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามความสามารถในการเข้าถึงของนักเรียน ห้า การประเมินผล เป็นขั้นตอนของครูผู้สอนที่ได้จัดทำสื่อการเรียนรู้ นำผลการเรียนรู้ของนักเรียนมาสะท้อนผลลัพธ์ และปัญหาจากวิธีจัดการดังกล่าว สาม ผลลัพธ์การพัฒนา หนึ่ง เชิงปริมาณ มีการลดปริมาณใบงานที่นักเรียนจะได้รับลดลง เป็นการลดใช้ทรัพยากร และยังเพิ่มช่องทางการเรียนรู้นักเรียนที่มากขึ้น ครูเข้าถึงนักเรียนและได้รับใบงานจากนักเรียนมากยิ่งขึ้น สอง เชิงคุณภาพ ครูผลิตสื่อการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ทำให้นักเรียนได้รับสื่อการเรียนรู้ที่บูรณาการอย่างครบถ้วน และลดความตึงเครียดของนักเรียนลง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม สามารถอ่านออกเขียนได้ คำนวณได้ ลายมือสวย และนักเรียนชั้นอื่นๆ มีความรู้ความสามารถเหมาะสมตามระดับชั้น และทำให้มีข้อมูลสารสนเทศนักเรียนที่ถูกต้องทันสมัย โรงเรียนขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงณโอกาสนี้ และขอความกรุณาให้คำแนะนำแนวทางการพัฒนาโรงเรียนที่เป็นประโยชน์ในลำดับถัดไป ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ